ความเดิมตอนที่แล้วหลิงฮันจับหมาป่าอสูรเก้าตาได้สำเร็จ จากนั้นก็ได้ยินเสียงคนกำลังเดินมาทางที่ตนอยู่ เขาจึงนำร่างของหมาป่าเข้าสู่หอคอยดำ ก็พบว่าหนึ่งในนั้นคือบุตรชายของอ่าวเฟิง พอชายทั้งสองเดินจากไป เขาก็เดินทางไปยังที่นัดหมายกับสหายเอาไว้ จากนั้นก็ได้ยินเสียงปะทะกัน แน่นอนว่าเป็นการปะทะเพื่อแย่งผลมังกรเหลืองกับสิบนิกายจันทราหนาว คนของแคว้นฝนตายเกลื่อน หลิงฮันจะอยู่เฉยได้อย่างไร เขาเข้าไปช่วยและให้พรรคพวกหนีไป เรื่องราวจะเป็นยังไงเชิญรับชมรับฟังตอนต่อไปได้เลยค่ะ
สามารถสนับสนุนช่องหรือเลี้ยงกาแฟแอดมินได้ในช่องทางการสมัครสมาชิก หรือเปย์ Super Thanks ได้นะคะ ขอบคุณครับ
หลิงฮันนั้นแข็งแกร่งดุจปีศาจ ทว่าชั้นพลังของเขายังคงอยู่เพียงระดับพุ่งพวยทาราชั้นที่เก้า ซึ่งนั่นก็ยังถือว่าเป็นจุดอ่อน แม้พลังต่อสู้ของเขาจะเทียบได้กับระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณเก้าดาว แต่เมื่อเผชิญหน้ากับชายชุดม่วงที่มีพลังถึงสิบดาว เขาก็ยังตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่ดี เพียงไม่กี่กระบวนท่าหลิงฮันก็ต้องถอยตั้งรับเป็นหลัก ไม่อาจโต้กลับได้ง่ายนัก แต่ถึงกระนั้นภาพที่เห็นก็ทำให้อ่าวเจี้ยนเฟิงกับชายชุดม่วงถึงกับตะลึงงัน ตั้งแต่เมื่อใดกันที่เด็กในชั้นแรกของพุ่งพวยทาราจะสามารถแสดงพลังดุดันได้ถึงเพียงนี้ ในแววตาของอ่าวเจี้ยนเฟิง เปลวเพลิงแห่งเจตนาสังหารลุกโชนขึ้น หากอัจฉริยะเช่นนี้ได้ทะลวงถึงมหาสมุทรจิตวิญญาณชั้นที่เก้า เขาเองก็คงถูกสังหารได้ในพริบตา ไม่ได้ อัจฉริยะเช่นนี้จะปล่อยให้มีชีวิตอยู่ไม่ได้เด็ดขาด เขาชอบการต่อสู้กับอัจฉริยะก็จริง เพราะการเหยียบย่ำอัจฉริยะให้ลาภคือลิ้มรสแห่งชัยชนะอันหวานหอม ไม่ใช่เพราะเขาอาจแพ้ ชายชุดม่วงคำรามอย่างดุเดือด ท่าล่างพุ่งเข้าโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่า รุนแรงยิ่งกว่าคราวก่อน แต่หลิงฮันนั้นพลังต่อสู้ห่างจากเขาเพียงหนึ่งดาวเท่านั้น จะให้เอาชนะได้เพียงแค่เพิ่มแรงบีบอีกนิด เป็นไปได้อย่างไร ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าหลิงฮันมีไพ่ตายอีกมากที่ยังไม่ได้เผยออกมาเลยด้วยซ้ำ หากเป็นไปได้หลิงฮันก็อยากสังหารอ่าวเจี้ยนเฟิงให้สิ้นซากจริงๆ ชายผู้นี้ย่อมเป็นหนึ่งในบุตรของลูกอ่าวเฟิง และหากถูกฆ่าเสียหน้าที่นี้ ก็จะทำให้อ่าวเฟิงต้องเจ็บใจไปไม่น้อย ทว่าหลิงฮันรู้สึกได้ว่ามีจิตวิญญาณพลังจิตสายหนึ่งเกาะติดอยู่กับร่างของอ่าวเจี้ยนเฟิงตลอดเวลา นั่นคือผู้ฝึกยุทธส่งพลังจากนิกายจันทราหนาวที่กำลังจับตามองเขาอยู่ทุกชั่วขณะ หากเขากล้าใช้กระบี่กำเนิดอสูรเมื่อใด อีกฝ่ายจะปรากฏตัวในทันทีแน่นอน หลิงฮันส่ายศีรษะเล็กน้อย ตอนนี้เขาทำได้เพียงพึ่งพาพลังของตนเองเท่านั้น ข้าประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆ ชายหนุ่มชุดม่วงกล่าว พร้อมกับชะงักมือชั่วครู่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะหยุดต่อสู้ เขาชักกระบี่ออกจากหลัง คมกระบี่แวววาวดังน้ำในฤดูใบไม้ร่วง บนตัวกระบี่มีลายเส้นคล้ายเส้นด้ายถักทออยู่ทั้งหมดเก้าสาย สัตตาวิญญาณแน่นอน อุกกระบี่ เขาร้องเบาๆ เส้นลายผ้าเหล่านั้นเรืองแสงขึ้นทีละเส้นแต่สุดท้ายกลับมีเพียงแปดสายที่สว่างขึ้นเส้นสุดท้ายยังคงเงียบงันไม่ยอมขานรับทำให้ข้าต้องใช้กระบี่คิ้วยาวถึงเพียงนี้เจ้าก็นับว่าตายอย่างภาคภูมิแล้วชายหนุ่มชุดม่วงแสยะยิ้มด้วยท่าทีโอหังก่อนจะกระโจนออกมาอีกครั้งพร้อมกับฟาดกระบี่ใส่หลิงฮันอย่างเฉียบคม สัตตาวิญญาณผ่ากลางอากาศเสียงลมแตกกระจายปานกระบี่สี่สายปรากฏขึ้นพร้อมกันไล่ลำวนรอบราวปีศาจกระบี่ที่บ้าคลั่งช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนักหลิงฮันขมวดคิ้วเพียงครู่เดียวจากนั้นก็หันหลังวิ่งหนีโดยไม่เอื้อนเอ่ยคำใดหากต้องการเอาชนะชายชุดม่วงผู้นั้นเขาจำเป็นต้องใช้กระบี่กำเนิดอสูรและกระบวนท่าสามพันคมดาบพิรุณทว่าทันทีที่เขาดึงกระบี่กำเนิดอสูรออกมาด้วยความละเอียดอ่อนของพลังจิตเจตจำนงเทพที่จับจ้องเอาเจี้ยนเฟิงอยู่ย่อมรับรู้ได้ทันทีและนั่นเป็นสิ่งที่ไม่อาจเกิดขึ้นได้เด็ดขาดตราบใดที่เขาทะลวงเข้าสู่ระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณเมื่อใดพลังของเขาจะพุ่งทะยานขึ้นราวกับฟ้าผ่าในเมื่อยังไม่ถึงเวลาจะต้องเสี่ยงชีวิตเอาชัยตอนนี้ไปเพื่ออะไรจะหนีเหรอชายหนุ่มชุดม่วงคำรามเสียงต่ำก่อนจะเร่งฝีเท้าไล่ตามทันทีเอาเจี้ยนเฟิงเองก็เผยเคล็ดวิชาเคลื่อนกายพุ่งติดตามอยู่ด้านหลังไม่ห่างหลิงฮันนั้นช่างผิดธรรมชาติยิ่งนักหากปล่อยให้อัจฉริยะเช่นนี้เติบโตขึ้นไปได้จริงต่อไปเขาไม่อาจกินอิ่มนอนหลับได้อย่างสงบอีกเลยอัจฉริยะเช่นนี้ต้องรีบกำจัดให้สิ้นทว่าผู้ใดกันเล่าจะสามารถไล่ตามหลิงฮันได้ทันหากเขาใช้เคล็ดวิชาเงาวายุอย่างเต็มพลังฮูนิวยังพอไล่ตามทันได้บ้างแต่สำหรับผู้ฝึกยุทธระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณหากไม่มีพรสวรรค์ด้านวิชาเคลื่อนกายโดยกำเนิดหรือไม่ก็สายโลหิตที่เกี่ยวข้องกับความเร็วแล้วแล้วก็ถ้าจะบอกว่าจะไล่ตามหลิงฮันที่เปิดใช้เคล็ดวิชาเงาวายุให้ทันก็คงขี้โม้เท่านั้นเพียงไม่กี่นาทีความห่างของทั้งสองฝ่ายก็เริ่มถ่างกว้างออกไปอย่างรวดเร็วเอาเจี้ยนเฟิงพุ่งแซงชายชุดม่วงไปได้สำเร็จระยะห่างระหว่างเขากับหลิงฮันก็ยังคงขยายออกเรื่อยๆหลังไล่ตามอีกครู่ใหญ่เอาเจี้ยนเฟิงก็หยุดยืนด้วยความผิดหวังเพราะหลิงฮันหายลับไปจากสายตาโดยสมบูรณ์แล้วเขาไม่อาจห้ามความขุ่นเคืองในใจได้รู้งี้ข้าน่าจะลงมือด้วยตนเองตั้งแต่แรกโจมตีจนอีกฝ่ายไม่มีโอกาสหลบหนีไปได้แต่ใครจะไปคาดคิดว่าเด็กหนุ่มชั้นแรกของพุ่งโผยทารากลับไม่เพียงมีพลังต่อสู้ที่ฝืนธรรมชาติแม้แต่ความเร็วก็ยังเร็วถึงขั้นที่ทำให้ผู้คนต้องอ้าปากค้างหากเขาได้เห็นความเร็วของฮูนิวด้วยตาตนเองสักครั้งเกรงว่าจิตใจคงแตกสลายลงตรงนั้นแน่ศิษย์พี่เจี้ยนเฉิงท่านฆ่าเจ้านั้นได้หรือไม่ชายหนุ่มชุดม่วงไล่ตามมาทันเขาเอ่ยด้วยความลังเลว่าเอาเจี้ยนเฟิงได้สังหารหลิงฮันแล้วหรือยังแต่เพียงเอ่ยออกไปเขาก็รู้สึกถึงความผิดปกติทันทีเพราะสีหน้าของเอาเจี้ยนเฉิงนั้นดำทะมึนเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าฮึเอาเจี้ยนเฉิงแค่นเสียงใบหน้าแฝงไปด้วยเพลิงแค้นลุกโชนครั้งหน้าเขาจะไม่มีวันปล่อยให้หลิงฮันมีชีวิตรอดกลับไปได้อีกหลังจากหลิงฮันวิ่งออกมาได้ไกลพอสมควรร่างของเขาก็ผันแวบหายเข้าสู่หอคอยดำโดยไม่ชักช้า ถึงเวลาแล้วที่จะทะลวงสู่ระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณตราบใดที่เขาก้าวเข้าสู่ระดับนั้นได้เขาจะกวาดล้างทุกสำนักทุกแดนรกร้างใต้ฟ้าผืนนี้ได้ไม่ยากต่อให้มีผู้ฝึกยุทธที่อยู่ในชั้นที่เก้าของมหาสมุทรจิตวิญญาณถ้าไม่ใช่ดาบกำเนิดอสูรก็ยังไม่ถึงขั้นจะล้มเขาได้ด้วยซ้ำขณะนั้นหมาป่าอสูรเก้าตาซึ่งยังไม่สิ้นลมหายใจก็ขยับมันฟื้นคืนสติขึ้นมาแม้จะบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ยังเผยเขี้ยวคำรามก้าวแววตาเต็มไปด้วยความดุร้ายพ่นเสียงคำรามออกมาด้วยความเครียดแค้นยังจะกล้าดุข้าอยู่อีกงั้นหรือหลิงฮันตวัดฝ่ามือฟาดใส่ เพียงฝ่ามือเดียวหมาป่าอสูรเก้าตาก็ช็อกตายทันทีในตอนนั้นเขาสะบัดมืออีกครั้งโลหิตของอสูรราชาทั้งหมดพวยพุ่งออกมาลอยขึ้นรวมกันกลางอากาศก่อนจะทยอยไหลเข้าปกคลุมร่างของหลิงฮันในทันทีในบรรดาโลหิตนั้นกลับปรากฏหยดสีเงินอยู่หลายหยดราวกับประหลอดที่ควบแน่นเป็นหยดกลมนั่นคือโลหิตต้นกำเนิดของหมาป่าอสูรเก้าตาเป็นสัญลักษณ์ของอสูรราชาโดยแท้หยดโลหิตระดับนี้มีเพียงไม่กี่หยดในร่างเท่านั้นอย่าคิดน้อยใจกับปริมาณพอเมื่อเข้าสู่ระดับทำลายสูญตาเลือดทั้งร่างของตนก็จะกลายเป็นสีเงินเพียงหยดหนึ่งก็สามารถสังหารผู้ฝึกยุทธระดับเบ่งบานบุปผาได้ในพริบตาหลิงฮันกลืนกันโลหิตเหล่านั้นแปรเปลี่ยนเป็นพลังกล้าแกร่งหล่อเลี้ยงร่างกายของเขาโลหิตเริ่มแห้งอย่างรวดเร็วกลายเป็นคราบสีจางที่ติดอยู่ตามผิวกายเพราะแก่นแท้ทั้งหมดได้ถูกดูดซับไปโดยสมบูรณ์แล้วหลิงฮันรู้สึกราวกับร่างกายของตนจะระเบิดออกเสียให้ได้การดูดซับโลหิตต้นกำเนิดของอสูรราชาระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณนั้นคือพลังมหาศาลที่เกินกว่าผู้ฝึกยุทธระดับพุ่งพวยทาราจะรับไหวได้โดยง่ายแต่ว่านี่ยังไม่เพียงพอหลิงฮันสะบัดมืออีกครั้งร่างของหมาป่าอสูรเก้าตาพันแยกออกเป็นชิ้นส่วนกระดูกแต่ละชิ้นกระจายลอยกลางอากาศอย่างเรียบงามและจากภายในกระดูกเหล่านั้นหยดไขกระดูกสีขาวบริสุทธิ์ก็ลอยออกมาทีละหยดโลหิตและไขกระดูกคือแก่นแท้อันแท้จริงของอสูรราชาโดยปกติหากต้องการสกัดไขกระดูกเหล่านี้ออกมาจำเป็นต้องเคี่ยวกระดูกทั้งชิ้นในน้ำยาพิเศษต่อเนื่องยาวนานถึงหนึ่งวันหนึ่งคืนจึงจะกันออกมาได้แต่ภายในหอคอยดำนี้ไม่มีความจำเป็นต้องยุ่งยากเช่นนั้นหลิงฮันเพียงสะบัดมือเบาๆทุกอย่างก็เกิดขึ้นดังใจเขาอ้าปากออก แก่นไขกระดูกแต่ละหยดลอยพุ่งเข้าสู่ปากเขาโดยตรงและถูกกลืนลงไปอย่างสมบูรณ์ ดอกบัววุ่นวายห้าธาตุภายในร่างกายของเขาสั่นสะเทือนขึ้นมาเล็กน้อยพลังต้นกำเนิดไหลเวียนอย่างรุนแรงส่งแก่นไขกระดูกเหล่านั้นไปยังทั่วทุกอนูของร่างกายกล้ามเนื้อและกระดูกของเขาถูกขัดเกลาให้แข็งแกร่งขึ้นทุกวินาทีเอาโอสถวิญญาณมาเพิ่มอีกหลิงฮันตวัดมืออีกครั้งโอสถวิญญาณหลายสิบต้นถูกดึงขึ้นจากพื้นดินเรียงรายตรงหน้าเขาอย่างเป็นระเบียบเขาคัดเลือกโอสถวิญญาณอย่างระมัดระวังเลือกเฉพาะชนิดที่เสริมสร้างร่างกายและบีบอัดพลังต้นกำเนิดล้วนเป็นสมุนไพรล้ำค่าที่เขาเก็บมาจากทั้งแดนลับฟ้าปีศาจและสวนโอสถของนิกายจันทราหนาวมือขวาของหลิงฮันกดลง น้ำยาสกัดจากสมุนไพรเหล่านั้นพวยพุ่งออกมาทันทีกลายเป็นแก่นยาเหลวบริสุทธิ์เขาอ้าปากขึ้นกลืนเข้าไปในคราวเดียวราวกับปลาวาฬดูดน้ำ ทั่วร่างของหลิงฮันราวกับกลายเป็นเตาหลอมโอสถทั้งร่าง ภายในร่างของเขาขณะนี้กำลังหลอมรวมโอสถวิญญาณหลายชนิด รวมถึงโลหิตและไขกระดูกของหมาป่าอสูรเก้าตา เขาใช้ร่างกายของตนเองเป็นเตาหลอม กลั่นกลืนทุกสิ่งให้เป็นหนึ่ง หล่อเลี้ยงรากฐานและโครงสร้างทั้งหมดของตน ร่างกายของเขาเหมือนจะระเบิดได้ทุกเมื่อยังไม่พอ ยังไม่ถึงขีดจำกัด หลิงฮันพึมพำในใจ เขาจะทะลวงเข้าสู่ระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณในขณะที่ร่างกายถึงขีดสุดเท่านั้น บีบอัดรากฐานให้หนาแน่น จนไม่อาจสั่นคลอนได้อีกตลอดชีวิต พลังมหาศาลระเบิดออกมาเป็นละลอก ภายในร่างของหลิงฮัน ผิวหนังของเขาเริ่มแตกร้าว โลหิตไหลซึมออกมาเป็นสาย ในดวงตาของเขากลับยังส่องประกายแน่วแน่ เขาเกือบจะสัมผัสประตูแห่งขีดสุดได้แล้ว ผิวหนังของเขายังคงแตกร้าวอย่างต่อเนื่อง แม้แต่ร่างผาหินที่แก่งกล้าดุจภูผา ก็ยังไม่อาจทนทานพลังอันเกรี้ยวกราดที่พุ่งพล่านอยู่ภายในได้อีกต่อไป และในขณะนั้นเอง ภายในร่างของหลิงฮันเกิดการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ราวแผ่นดินไหวฟ้าคะนอง กล้ามเนื้อกระดูกและเส้นโลหิตของเขาต่างกำลังพัฒนาแข็งแกร่งขึ้นอีกขั้น ทะลวงผ่านขีดจำกัดของร่างผาหิน และยกระดับร่างกายขึ้นไปอีกชั้น นี่ไม่ใช่ผลจากคัมภีร์สวรรค์อมตะ แต่หากเป็นพลังที่เขาบีบเค้นจากตนเอง ความแข็งแกร่งที่ได้มาจากการผลักร่างกายให้ถึงขีดสุดอย่างแท้จริง การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในร่างกายภายนอกเท่านั้น ภายในตันเถียนก็เกิดความปั่นป่วนรุนแรงไม่แพ้กัน เขาได้หลอมรวมจุดกำเนิดทั้งเก้าเป็นหนึ่งมาเนิ่นนานแล้ว แต่จุดกำเนิดที่ควรเป็นเพียงตาน้ำพุก็ขยายใหญ่จนกลายเป็นทะเลสาบขนาดมหึมา ณ บัดนี้มันกำลังแปรเปลี่ยนเป็นมหาสมุทรอย่างแท้จริง อาจุดกำเนิดใต้ตันเถียนของเขาระเบิดพลังกำเนิดออกมาอย่างมหาศาล หากใช้จิตสัมผัสเทพเปรียบเทียบเป็นร่างมนุษย์เข้าไปสังเกต ตาน้ำพุที่เคยมองเห็นตอนนี้กลายเป็นผืนน้ำกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตา นี่มันขนาดเทียบเท่ามหาสมุทรจิตวิญญาณในชาติก่อนของเขา ตอนที่อยู่จุดสูงสุดของชั้นแรกแห่งมหาสมุทรจิตวิญญาณเลยทีเดียว แต่ตอนนี้เขาเพิ่งทะลวงเข้าสู่ระดับนี้ได้ไม่นาน ทะเลสาบวิญญาณยังคงขยายตัวต่อไปอย่างรวดเร็ว และยังไม่หยุดแค่ขั้นต้นของระดับแรกด้วยซ้ำช่างน่าตกตะลึงโดยแท้ กระบวนการนี้สำหรับหลิงฮันนั้นราบรื่นดุจเส้นทางที่เคยก้าวเดินมาแล้ว ละลอกแล้วละลอกเล่าตาน้ำพุแห่งวิญญาณแปรเปลี่ยนเป็นทะเลสาบวิญญาณอันไร้ขอบเขตอย่างต่อเนื่อง ผ่านไปสามชั่วยามเต็ม ทะเลสาบวิญญาณก็ขยายตัวถึงขีดสุด และหยุดนิ่งในที่สุด หลิงฮันคิดว่าเขาได้ทะลวงพลังสำเร็จอย่างราบรื่นแล้ว แต่ในขณะนั้นเองคลื่นยักษ์ลูกใหม่พันโหมกระหน่ำ ทะเลสาบวิญญาณของเขาเกิดการแปรเปลี่ยนอีกครั้ง เริ่มแยกตัวออกเป็นส่วนๆบัดซบนี่มันอะไรอีกล่ะเนี่ยหลิงฮันแทบจะสะบัดลั่นในใจ ในระดับพุ่งพวยทาราเขามีตาน้ำพุขนาดใหญ่เพียงหนึ่งเดียว ขณะที่ผู้อื่นกลับมีเก้าตาน้ำพุ เมื่อเข้าสู่ระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณ ผู้อื่นรวมเก้าบ่อเป็นหนึ่งกลายเป็นทะเลเดียว แต่เขากลับดูเหมือนจะเดินย้อนทางกัน จะกลายเป็นทะเลทั้งเก้าแยกกันงั้นหรือ โชคยังดีทะเลสาบวิญญาณของเขาแยกออกมาเพียงสองผืนเท่านั้น และไม่ได้แยกต่ออีก ทะเลสาบวิญญาณสองผืนงั้นหรือ ผืนหนึ่งอยู่ด้านบนผืนหนึ่งอยู่ด้านล่างราวกับเป็นสวรรค์และปัตตภียิ่งไปกว่านั้นทะเลสาบวิญญาณสายหนึ่งหมุนตามเข็มนาฬิกาส่วนอีกสายกลับหมุนทวนเข็มเหมือนกับรูปปลาหยินหยางในผังแห่งจักรวาลอย่างน่าพิศวงหลิงฮันแทบจะคลั่งตั้งแต่ทะลวงเข้าสู่ระดับรวบรวมธาตุในชาตินี้ทุกอย่างก็แปรเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแก่นพลังต้นกำเนิดของผู้อื่นล้วนเป็นหนึ่งเดียวแต่ของเขากลับมีแก่นพลังเล็กถึงห้าก้อนรวมกันตาน้ำพุของคนอื่นมีเก้าตาแต่ของเขามีเพียงตาเดียวเท่านั้นตอนนี้คนอื่นมีทะเลสาบวิญญาณเพียงหนึ่งส่วนเขากลับมีถึงสองผืนเฮ้ยมันบ้าชะมัดอย่างไรก็ตามจุดเปลี่ยนที่แท้จริงนั้นน่าจะเกิดขึ้นตอนที่เขาอยู่ในระดับรวบรวมธาตุชั้นที่เก้าเมื่อเขาล้อมรวมแก่นพลังทั้งเก้าเป็นหนึ่งเดียวซึ่งบัดนี้กลายเป็นการแปรเปลี่ยนระดับโครงสร้างของร่างกายโดยแท้แน่นอนว่าการมีแก่นพลังต้นกำเนิดย่อยนั้นหากมีฐานวิญญาณหลายธาตุก็พอจะทำได้แต่ล้อมทั้งเก้าให้กลายเป็นหนึ่งเดียวแบบนี้แม้แต่ในสองชาติของหลิงฮันที่มีความรู้กว้างขวางเขาก็ไม่เคยเห็นผู้ใดทำได้มาก่อนเส้นทางแห่งการฝึกยุทธที่เขากำลังก้าวเดินต่อจากนี้อาจเต็มไปด้วยความน่าประหลาดใจนับไม่ถ้วนในเวลาไม่นานทะเลสาบวิญญาณทั้งสองสายก็ขยายตัวจนถึงขีดสุดจากนั้นก็เริ่มคงที่มั่นคงอย่างสมบูรณ์ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาได้ก้าวเข้าสู่ระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณโดยแท้จริงหลิงฮันรู้สึกตะลึงอย่างยิ่งเพราะทะเลสาบวิญญาณของเขาในตอนนี้มีขนาดใหญ่กว่าชาติก่อนของเขาถึงสิบเท่าเขานึกในใจเพียงครั้งเดียวทะเลสาบวิญญาณทั้งสองพันก่อขึ้นยักษ์ขึ้นพลังต้นกำเนิดพุ่งผ่านรุนแรงราวพายุที่กวาดผ่านสมรภูมิเขาชกออกไปอย่างสบายๆเพียงหนึ่งหมัดสัมผัสถึงพลังที่ไหลเวียนอยู่ภายในหมัดนั้นจากนั้นก็พยักหน้าเบาๆด้วยความพอใจตอนนี้พลังของเขาสามารถเทียบชั้นผู้ฝึกยุทธระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณชั้นที่เจ็ดได้แล้วนี่มันน่าสะพรึงกลัวเพียงใดเพิ่งก้าวเข้าสู่ระดับนี้ได้หมาดๆแต่กลับมีพลังเทียบเท่าผู้ฝึกฝนมาถึงช่วงปลายของระดับเดียวกันแล้วหากเขาทะลวงไปถึงขีดสุดของมหาสมุทรจิตวิญญาณจะเป็นไปได้หรือไม่ที่เขาจะต่อกรกับผู้ฝึกยุทธระดับแท่นวิญญาณได้และทั้งหมดนี้เขาทำได้ด้วยพลังของตนเองไม่ต้องพึ่งพาดาบกำเนิดอสูรแม้แต่น้อยแน่นอนว่าย่อมเป็นไปได้แม้ยิ่งระดับพลังสูงขึ้นแต่ละชั้นก็ยิ่งห่างไกลราวฟ้ากับดินทว่าเขาได้บีบอัดรากฐานจนแน่นหนาเกินธรรมดาจึงสามารถถือครองพลังที่ข้ามระดับอย่างไม่ธรรมดาได้คราวหน้าหากได้ปะทะกับอ่าวเจี้ยนเฉิงอีกหลิงฮันยิ้มบางๆอย่างเยือกเย็นข้าจะใช้แค่มือเปล่าตีกระทืบมันจนต้องร้องเรียกบรรพบุรุษออกมาเลยทีเดียวแต่ข้ายังไม่อยากเผยตัวตนตอนนี้ข้าต้องแฝงตัวเข้าสู่นิกายจันทาหนาวเพื่อตามหาเบาะแสของมารดาเช่นนั้นแล้วยังไม่ควรใช้กระบี่หมัดงั้นหรือฝ่ามือหรือจะเป็นวิชาเตะดีอ้อใช่แล้วมีอยู่วิชาหนึ่งหมัดช้างศึกของหน้าแล่นถูเขาได้ขอมันมาตอนที่อีกฝ่ายขอให้หลิงฮันปรุงโอสถให้ว่าไปแล้ววิชานี้ก็เป็นเคล็ดวิชาระดับดำที่ค่อนข้างพิเศษแต่เนื่องจากวิชานี้ต้องอาศัยเจตจำนงแห่งยุทธนักยุทธระดับพุ่งพวยทารายังไม่สามารถฝึกได้เพราะขาดคุณสมบัติขั้นพื้นฐานทว่าตอนนี้เขาอยู่ในระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณแล้วถ้าวิชานี้มีความลึกลับเหมือนกับกระบวนท่าสามพันคมดาบพิรุณได้ก็คงดีไม่น้อยแต่แน่นอนว่าหน้าแล่นถูมอบวิชานี้ให้โดยไม่มีสีหน้าหงิกงอเหมือนตอนที่จักรพรรดิกระบี่ยัดเยียดเพลงกระบี่ให้แบบนั้นเขาคงไม่หวังมากนักสินะหลิงฮันเปิดเคล็ดวิชาหมัดช้างศึกในจิตสำนึกพลางเอ่ยว่า หอคอยน้อยตอนนี้เปิดชั้นที่สองได้หรือยังในห้วงจิตใจเงาร่างของหอคอยน้อยปรากฏขึ้นมันนิ่งเงียบชั่วขณะราวกับกำลังลองกระทำบางสิ่งก่อนที่มันจะเอนซ้ายเอนขวาเสมือนกำลังส่ายหน้าไม่ได้เจ้าพลังไม่เพียงพอเฮ้เดี๋ยวนะหลิงฮันขมวดคิ้วข้าอยู่ในระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณแล้วนะหากนับต่อไปแท่นวิญญาณเบ่งบานบุปผาทารกวิญญาณกายเทพสวรรค์และทำลายสูญตารวมอีกหกระดับต่อให้เปิดได้หนึ่งชั้นต่อหนึ่งระดับก็ยังเปิดได้แค่แปดชั้นเองแปลว่าระดับเทพก็ยังมีแบ่งชั้นอีกงั้นหรือนี่คือการคาดการณ์ที่มีเหตุผลแต่ถ้าในอนาคตแต่ละชั้นของหอคอยต้องอาศัยพลังถึงสองหรือสามระดับจึงจะเปิดได้เช่นนั้นแล้วระดับเทพในความหมายแท้จริงจะถูกแบ่งย่อยไปได้อีกกี่ขั้นกันแน่หอคอยน้อยนิ่งเงียบมันอาจไม่มีสติปัญญามากพอจะตอบได้หรือไม่ก็ความเสียหายของมันรุนแรงเกินไปจนการทำงานของสติปัญญาถูกปิดกั้นไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุใดมันก็ไม่อาจให้คำตอบใดแก่หลิงฮันได้เลยหลิงฮันถอนหายใจเบาๆทั้งหมดนี้ดูสมเหตุสมผลหอคอยดำย่อมเป็นวัตถุจากแดนเทพเจ้ายังไม่ต้องสงสัยเจ้าของดั้งเดิมของมันก็คงดับสูญไปนานแล้วเช่นเดียวกับวิญญาณของศาสตราที่ถูกทำลายสิ้นจนกระทั่งถือกำเนิดใหม่ในรูปแบบที่แตกต่างออกไปนี่แสดงว่าแม้แต่เทพก็ยังมีทั้งผู้แข็งแกร่งและอ่อนแอหากเป็นเช่นนั้นการแบ่งระดับของพวกเขาย่อมไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยน่าสนใจน่าสนใจถ้าเช่นนั้นการหลอมโอสถก็อาจจะยังไม่จบที่ระดับสวรรค์อย่างที่เคยเข้าใจกันมุมปากของหลิงฮันขียิ้มในอดีตชาติเขาหมกมุ่นอยู่กับศาสตราโอสถอย่างสุดขั้วแม้ชาตินี้จะหันมาเน้นยุทธโดยเฉพาะแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาไร้ใจต่อการหลอมโอสถอีกต่อไปเขาเคยคิดว่าตนไปถึงขีดสุดของศาสตร์โอสถแล้วและไม่มีทางก้าวหน้าไปได้อีกแต่ความจริงก็คือศาสตร์โอสถก็เช่นเดียวกับยุทธระดับเทพอาจใกล้เคียงที่สุดแต่ก็ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดแน่นอนเช่นนั้นก็กลับไปสำรวจเส้นทางโอสถอีกครั้งก็ดีความตื่นเต้นที่ไม่ได้สัมผัสมานานทำให้เขาเผยรอยยิ้มออกมาอย่างจริงใจแต่ก่อนอื่นหลิงฮันกล่าวพลางนั่งลงข้าต้องฝึกกระบวนท่าหมัดนั้นเสียก่อนเวลาก็ไม่ได้มีมากนักภายในพื้นที่ของหอคอยดำหลิงฮันสามารถปลดปล่อยพลังของตนได้เต็มที่เขารับรู้ได้แม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยของพลังภายในร่างกายซึ่งแน่นอนว่าส่งผลอย่างมากต่อการฝึกกระบวนท่าใหม่อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ได้เร่งรีบจนเกินไปเพราะในการสอบครั้งนี้หากเข้าสู่หนึ่งร้อยอันดับแรกไม่ได้หมายความว่าต้องปราบศัตรูได้มากที่สุดเสมอไปหากสังหารคนที่เก็บป้ายหยกได้มากพอแค่คนเดียวก็พอแล้วเช่นถ้าปราบคนหนึ่งที่เคยเอาชนะคนหมื่นคนได้ก็เท่ากับได้ครอบครองป้ายหยกหนึ่งหมื่นหนึ่งชิ้นไปพร้อมกันด้วยเหตุนี้แม้พวกศิษย์ของนิกายจันทราหนาวจะเข้าร่วมในวันที่สามก็ไม่อาจเสียเปรียบเลยแม้แต่น้อยหลิงฮันใช้เวลาทั้งวันขัดเกลาหมัดช้างศึกเมื่อเข้าใจหลักพื้นฐานทั้งหมดแล้วเขาจึงออกจากหอคอยดำบัดนี้ได้เวลาสำแดงพลังที่แท้จริงแต่ก่อนออกเดินทางเขาแปลงโฉมอีกครั้งเพราะชีหยงเย่และคนอื่นๆย่อมเห็นทะลุอัตลักษณ์ก่อนหน้านั้นไปแล้วซึ่งไม่ใช่เรื่องดีสำหรับพวกเขาเลยเขาเร่งฝีเท้าฝ่าแนวเขาเก็บเกี่ยวป้ายหยกมาได้ไม่น้อยจนกระทั่งยามราตรีมาเยือนหลิงฮันจุดกองไฟขึ้นแล้ววางเนื้อหมาป่าอสูรเก้าตาบนตะแกรงย่างอย่างเงียบงันฮึมกลิ่นหอมฉุนเลยแฮะหอมจริงๆด้วย เสียงร้องตื่นเต้นดังขึ้นจากแนวป่า ชายหญิงกลุ่มใหญ่กว่าร้อยคนต่างกูออกมา นับคร่าวๆได้ไม่ต่ำกว่าสองร้อยคน โอ้ พี่เจ้าดูสิ เจ้าหนุ่มนั่นอยู่ตัวคนเดียว ชายคนหนึ่งหัวเราะพลางเอ่ยขึ้นอย่างยินดี สายตาของพวกมันทั้งหมดจ้องไปยังหลิงฮันราวกับเขาคือมื้อค่ำร้อนๆตรงหน้า ก่อนการทดสอบจะเริ่มต้น เหล่าผู้มีฐานะจำนวนมากต่างเร่งรีบกว้านซื้อป้ายผ่านทาง และรวบรวมบริวารกันอย่างคึกคัก แม้แต่หลิงฮันเองก็ไม่วายถูกรบกวน คนส่วนใหญ่นั้นเมื่อถูกปฏิเสธก็แค่ยักไหล่แล้วหันไปหาเป้าหมายถัดไป เพราะสุดท้ายแล้วคนที่นี่ก็มากมายดุจฝูงมด ทว่าก็ยังมีบางคนที่คิดว่าโลกทั้งใบสมควรหมุนรอบตน เมื่อถูกปฏิเสธจึงเผยสีหน้าเคร่งเครียด หรือกระทั่งข่มขู่เอาชีวิต ชายหนุ่มนามว่าเจ้ายื่อตรงหน้านี้ก็คือหนึ่งในพวกนั้น อย่างไรก็ดีหลิงฮันได้แปลงโฉมอยู่หลายครั้งก่อนหน้านี้ทำให้เจ้ายื่อย่อมจดจำเขาไม่ได้โดยสิ้นเชิง เจ้ายื่อสูดกลิ่นแรงด้วยจมูก ก่อนจะหันไปเพ่งสายตามองเนื้อปิ้งที่หลิงฮันกำลังย่างอยู่ ใบหน้าปรากฏแววหิวกระหายขึ้นทันที พี่เจ้า ข้าว่ามันดูเป็นเนื้ออสูรราคาแพงไม่ใช่น้อย หนึ่งในลูกน้องเอ่ยขึ้น ไปเอามันมาให้ข้าเจ้ายื่อกล่าวเรียบๆ เนื้ออสูรระดับสูงเช่นนี้ล้วนบำรุงอย่างดีเลิศ สำหรับนักยุทธแล้วมิได้ด้อยไปกว่ายาโอสถเลยแม้แต่น้อย ลูกน้องคนหนึ่งรีบสาวเท้าเข้ามาตะโกนใส่หลิงฮันเสียงดังลั่น เจ้าหนูสารเลวรีบส่งป้ายออกมาแล้วไสหัวไปซะ หลิงฮันขมวดคิ้วแน่น เอ่ยอย่างเยือกเย็น หากไม่อยากตายก็ไสหัวไปซะ ฮ่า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 พวกเราอยู่ตั้งกี่คน เจ้ามันตาบอดหรือไง ลูกน้องผู้นั้นหัวเราะอย่างเย้ยหยัน พวกเขามากันไม่น้อยและยังมียอดฝีมือระดับขั้นปลายพุ่งพวยทาราอยู่หลายคน ทั้งจำนวนและพลังล้วนไม่อ่อนด้อย จึงยิ่งลำพองใจจนไม่เห็นใครอยู่ในสายตา เร็วเข้า ข้าหิวจนทนไม่ไหวแล้ว เสียงเจ้ายื่อร้องเร่งอยู่ด้านหลัง ฮึเจ้านี่มันช่างไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง เดี๋ยวก็ได้เสียใจนักลูกน้องคนนั้นแค่นเสียงเย็นก่อนจะพุ่งเตะใส่หลิงฮันทันที แรงเตะนั้นมิได้เป็นเพียงแค่การขับไล่ แต่หากไม้เตะให้กะโหลกแหลกทะลุ ในการทดสอบครั้งนี้ไม่มีข้อห้ามเรื่องฆ่าฟัน นั่นยิ่งปลุกความโหดเหี้ยมในใจคนขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง แต่ทันใดนั้นดวงตาของหลิงฮันพลันเย็นยะเยือก นิ้วเรียวเหยียดออก ฟาดฟันไปกลางอากาศ ทันใดนั้นพลังกระบี่อันเย็นเฉียบก็แหวกออกจากความว่างเปล่า เลือดสดพุ่งกระเซ็น ขาของลูกน้องผู้นั้นถูกตัดลอยเป็นเส้นโค้งกลางอากาศ ก่อนจะหล่นตุบลงต่อหน้าของเจ้ายื่อ จนถึงตอนนี้ลูกน้องผู้นั้นจึงเพิ่งรู้สึกตัวว่าเกิดสิ่งใดขึ้น หลังจากตื่นตะลึงไปชั่วขณะ เขาก็แผดเสียงกรีดร้องอย่างเวทนา น้ำตาน้ำมูกไหลพรากปะปนบนใบหน้า บาดแผลถูกตัดขาดอย่างเฉียบขาด แต่เขากลับมัวแต่ร้องโหยหวนไม่ได้แม้แต่จะเร่งห้ามเลือด หากปล่อยไว้เช่นนี้เลือดที่ไหลทะลักออกมาก็เพียงพอจะพรากชีวิตได้ บังอาจนักเจ้ากล้าดียังไง หาเรื่องตายชัดๆเสียงตะโกนด้วยความโกรธเกรี้ยวปะทุขึ้นพร้อมกันนับร้อย มีหรือที่พวกเขาจะปล่อยให้ใครคนหนึ่งกระทำอุกอาจเช่นนี้ต่อหน้าต่อตาโดยไม่ตอบโต้ โลกนี้มีระเบียบอยู่หรือไม่ ดูท่าจะมีฝีมืออยู่บ้างนะ เจ้ายื่อแค่นหัวเราะเย็นชาก่อนจะหันไปเอ่ยกับชายหนุ่มสามคนที่ยืนอยู่เบื้องหลังพี่จาง พี่ลี่ พี่มา สามคนนี้ใครสักคนอยากลองจัดการเจ้าหนูนี่บ้างหรือไม่ ชายหนุ่มทั้งสามล้วนมีท่าทีไม่ธรรมดา ระดับพลังของพวกเขาต่างอยู่ที่ชั้นที่เก้าแห่งขั้นพุ่งโพยทารา แววตาและสีหน้าล้วนหยิ่งพยองทะลุฟ้า แท้จริงแล้วหากไม่นับเหล่าทายาทตระกูลใหญ่ การสามารถบรรลุถึงชั้นที่เก้าแห่งขั้นพุ่งโพยทาราก่อนอายุสามสิบในแดนทางเหนือเช่นนี้ ก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะที่หาได้ยากยิ่ง คนที่สามารถก้าวเข้าสู่ขั้นมหาสมุทรจิตวิญญาณในวัยเยาว์ ส่วนมากก็ล้วนมีวาสนาอันที่หาเปรียบมิได้ เช่นได้รับผลไม้เทพจากสวรรค์หรือโอสถวิญญาณที่ตกทอดจากการโบราณ ชายหนุ่มแซ่จางย่างเท้าออกมาด้วยรอยยิ้มกว้าง เจ้าขยะเช่นนี้ปล่อยให้ข้าจัดการก็พอ จะได้ไม่ต้องให้พี่ลี่กับพี่หมาเปื้อนมือ อีกสองคนที่เหลือหัวเราะเบาๆในลำคอ ทั้งสามมีพลังฝีมือพอๆกัน จึงไม่มีใครยอมรับว่าใครเหนือกว่า ต่างคนต่างก็อยากแย่งหน้าเป็นที่หนึ่ง เมื่อมีโอกาสแสดงฝีมือเช่นนี้ พวกเขาก็มักจะผลัดกันออกหน้าเพื่อประกาศศักดาต่อกันและกันเจ้าหนูไม่ต้องบอกชื่อไม่ต้องอ้างว่าใครอยู่เบื้องหลัง เพราะข้าไม่สน ชายหนุ่มแซ่จางกล่าวอย่างโอหัง ที่เจ้าต้องมาตกอยู่ในมือข้าในวันนี้ก็นับเป็นเคราะห์กรรมของเจ้าเอง ขาดคำเขาก็เหวี่ยงหมัดใส่หลิงฮันทันที หมัดนี้รุนแรงถึงขีดสุดเขาระเบิดพลังทั้งหมดออกมาเพื่อปิดบัญชีศัตรูในคราวเดียว เพราะคนที่สามารถจัดการศัตรูได้เร็วที่สุดย่อมเป็นผู้ที่แข็งแกร่งกว่าอย่างไม่ต้องสงสัย หลิงฮันส่ายหน้าช้าๆเด็กหนุ่มพวกนี้คิดว่าตนเป็นราชันของโลกงั้นหรืออยากทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ เขาแค่นเสียงเย็นชาก่อนจะเหวี่ยงหมัดสวนกลับทันที เคล็ดหมัดช้างศึกถูกปลุกเร้า ลวดลายประหลาดดังเส้นเลือดเรืองแสงผุดขึ้นเต็มแขน ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นจากภายใน มังกรช้างสีเงินหม่นที่แผ่พลังสถานฟ้าเหยียบย่ำทะลวงออกไปตรงๆ ทุกคนที่อยู่รอบข้างต่างสำรอกอากาศออกจากปากพร้อมกัน เจตจำนงแห่งยุทธนั่นมันเจตจำนงแห่งยุทธแท้ๆ การที่เจตจำนงแปรเปลี่ยนเป็นรูปธรรมได้นั้น นั่นหมายความว่าคนผู้นั้นก้าวเข้าสู่ระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณแล้วอย่างแน่นอน ชิบหายแล้วในตาของทุกคนเบิกกว้างด้วยความตกตะลึง ใครจะไปคิดเล่าว่าเด็กหนุ่มหน้าตาธรรมดาอายุเพียง สิบแปดสิบเก้า ปีผู้นี้กลับเป็นยอดฝีมือขั้นมหาสมุทรจิตวิญญาณ พวกเขางานเข้าแล้วจริงๆ ถึงกับไปเตะใส่แผ่นเหล็กกล้าเข้าอย่างจัง มังกรช้างคำรามคำลน วิ่งกระหน่ำเข้าใส่และชายหนุ่มแซ่จางผู้นั้น ไม่หลงเหลือแม้แต่ซาก กลายเป็นกองเนื้อเละภายใต้การเหยียบย่ำอันดุดัน หลิงฮันเองก็อดประหลาดใจไม่ได้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาใช้หมัดช้างศึก เขายังไม่เคยล่วงรู้พลังที่แท้จริงของมันมาก่อน แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเขาสามารถบดขยี้ยอดฝีมือระดับชั้นที่เก้าแห่งขั้นพุ่งพลอยทาราให้กลายเป็นเศษเนื้อได้อย่างง่ายดาย ยิ่งไปกว่านั้นเขาเพิ่งฝึกเคล็ดหมัดนี้ได้เพียงวันเดียวเท่านั้น และยังมิได้เข้าใจถึงแก่นแท้ของมันด้วยซ้ำ ตามหลักแล้วหมัดช้างศึกที่ปลดปล่อยออกมาอย่างสมบูรณ์ควรเปล่งแสงทองคำหาใช่สีเงินหม่นเช่นนี้ไม่ แต่กระนั้นสามารถฝึกได้ถึงระดับนี้ภายในเวลาเพียงวันเดียวก็ถือว่าไม่เลวนะ หลิงฮันหัวเราะเบาๆ เขาไม่ใช่คนที่คาดหวังในตนเองจนเกินไป เขาเป็นอัจฉริยะจริงอยู่ แต่ก็ไม่ใช่อัจฉริยะที่ฝืนสวรรค์เพียงแค่วาสนาของเขานั้นดีกว่าผู้อื่นก็เท่านั้น ขอขอขอรับท่าน เจ้ายื่อพูดอย่างตะกุกตะกักตัวสั่นราวใบไม้ไหว ยอดฝีมือขั้นมหาสมุทรจิตวิญญาณนั้นล้วนสามารถบดขยี้ผู้ฝึกยุทธขั้นพุ่งพวยทาราได้อย่างราบคาบแม้จะมีคนร้อยหนึ่งก็ไม่เพียงพอจะต่อต้านได้นับประสาอะไรกับพวกเขาที่มีกันแค่สิบกว่าคนยังอยากกินเนื้ออยู่อีกหรือไม่หลิงฮันเอ่ยถามด้วยเสียงนุ่มนวลแต่ผู้ใดเล่าจะกล้ารู้สึกว่าเขาอ่อนโยนอีก